เวอร์ชั่นราคา 220 000 ที่เล่นได้ อาวุธลับ MK4 เป้าหมายภายในระยะ 30 เมตร ยิงรัวที่เอว2นัดต่อเนื่องสังหารได้ทันที เลิกเล่นโหมดอัตโนมัติได้แล้ว วิดีโอนี้จะนำเสนออาวุธใหม่ให้คุณ การวิเคราะห์ MK4 อย่างละเอียด และการสอนวิธีเล่นที่ถูกต้อง MK4 เป็นปืนกลระยะกลางถึงใกล้ระดับ 3 ตามที่ผู้พัฒนาได้กำหนดไว้ มีวิธีการเล่น 2 แบบ ในโหมดอัตโนมัติ มันก็คือปืนกลระยะประชิดทั่วไป ความแข็งแกร่งหลังจากการปรับลดอยู่ในระดับ A บวก เล่นได้แต่ MP 7 ยิง ได้แรงกว่า ยิงกระสุนแบบเดียวกันแมกกาซีนถูกกว่า ทำให้ MK4 โหมดอัตโนมัติไม่มีความหมาย เมื่อเทียบกันแล้ว โหมดยิง 3 นัด มีความสามารถสูงกว่ามาก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้น ความเร็วในการสังหารจากทุกมุมเป็นที่น่าประหลาดใจ ก่อนที่จะวิเคราะห์คุณสมบัติของอาวุธ ต้องมีคนถามแน่นอน ปืนยิงรัวแบบบอส เป็นแค่เทพในสนามฝึกเท่านั้นหรือ ในการต่อสู้จริง ศัตรูจะเคลื่อนที่มันจะพังทลาย ไม่ต้องกังวลเลย ใครเคยใช้ MK4 ก็จะรู้ โหมดยิง 3 นัดของปืนนี้ไม่ติดขัดเลย สามารถกล่าวได้ว่ารู้สึกดี ในโหมดสนามรบถือว่าเป็นอาวุธที่เกินขีดจำกัดเสียอีก ต่อไปจะอธิบายทำไม MK4 โหมดยิง 3 นัดถึงยิงที่เอวได้แบบนี้ ประการแรก โหมดยิง 3 นัดของปืนนี้มีโบนัสความเสียหายในทุกส่วน แขนขาท้องและหัวมีโบนัสความเสียหาย 0.1 เท่า ใครที่เล่น Tempest บ่อยๆ หรือ Hackclaw ที่มีลูกบอลแฟลชในหัว ปืนกลที่ยิงที่เอวได้จะสังหารได้ทันที แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ายิงที่แขนขาได้มากแค่ไหน MK4 ไม่เพียงแต่มีโบนัสความเสียหายตามส่วน การยิงที่แม่นยำทำให้ตายได้ 2 นัดภายในระยะที่กำหนด และเมื่อเทียบกับโหมดอัตโนมัติ โหมด 3 นัด มีผลต่อการกระจายการยิงที่เอวน้อยกว่า ทำให้ปืนนี้เมื่อยิงที่เอว จะแม่นยำกว่าปืนกลอัตโนมัติที่มีคุณภาพเท่ากัน ยิ่งไปกว่านั้น คุณสมบัติการลดทอนความเสียหายของปืนนี้ก็เหมือนกับไรเฟิล โดยรวมแล้ว ประสิทธิภาพของโหมด 3 นัดของปืนนี้ดีกว่าที่คาดไว้มาก ต่อไปคือแผนการปรับแต่งและภาพการสอน ได้แก่ การปรับแต่งน้อย เวอร์ชันมาตรฐาน และการปรับแต่งเต็ม ยิ่งเวอร์ชันสูง ค่าการยิงที่เอวก็ยิ่งสูง ส่วนเวอร์ชันปรับแต่งเต็มค่าแรงถีบกลับ เมื่อเปิดกล้องและยิงที่เอวสูงสุด เป็นเวอร์ชันสูงสุดที่สามารถเปิดกล้องและยิงที่เอวได้ เอาละไปลุยกันเลย ในเกมนี้ใช้เวอร์ชันปรับแต่งน้อยที่สุดกับ Tempest เริ่มจากการเกราะแตกยิงที่เอว Hackclaw ฝั่งตรงข้ามมีทักษะสูงมาก การกดปุ่มเดียว2ครั้งผลักฉันออกไป2แขน อีกครั้งมองไม่เห็นตัวแต่เห็นแฟลชสุดยอดจริงๆ ไม่รู้ว่า Hackclaw ต้องใช้สมองคิดมากแค่ไหน รอบนี้ต้องดื่ม Hardcore Industries Neural Chip 10 แก้ว เพื่อบำรุงสมอง ครั้งที่ 3 เพื่อนร่วมทีมได้ปล่อยสายฟ้าออกมา คุณจะเห็นว่า แม้จะโดนเลเซอร์โจมตี ฉันก็ยิงที่เอวได้ 12 นัด ในระยะที่ค่อนข้างไกล ยิง 3 นัด สังหารราศัตรู ตอนยิงคนที่ 2 ฉันไม่ควรเปิดกล้อง ถ้าผมยิงที่เอวโดยตรง ผมจะมีข้อได้เปรียบในการต่อสู้มากกว่า ดีวูฟฝั่งนี้ก็ถูกเพื่อนร่วมทีมจัดการแล้ว ศัตรูคนสุดท้ายอยู่ในอาคาร 5 5 กดดันไปข้างหน้าเลย ยิงก่อน โหมด 3 นัดในตำแหน่งนี้ดีมาก หัวหน้าทีมคนพวกนี้ทุกคนพกปืนมา แล้วทำไมไม่ยิงกับเราล่ะ มาเก็บเทคนิคอลอยหรือไง เก็บเทคนิคอลอยทำไมไม่ไปร้านค้าของชิบ้าเฟชัยล่ะ อย่างน้อยก็ยังแลกข้าวได้ ทีมเดียวที่อยู่ในด่านนี้ และดูเหมือนจะเปิดกล่องทอง2ชุดวางไว้ข้างนอก โอ้เปิดแล้วครับเพื่อน โอ้เปิดแล้ว เปิดแล้ว คนนี้เปิดแล้ว มีคนรับหัวหน้าทีมอยู่ข้างนอก และมีคนปิดสวิตช์รถ ดังนั้นเราจึงไม่ขึ้นไปชั้นบนสุดเพื่อค้นหา แต่เราออกมาดักคน สามารถ นายพลบลูวอฟตายไป1คน เมื่อออกมาจะมีคนอยู่ทั้งสองข้าง บ้านของฉันไม่ดีใช่ไหม ไปทางขวา ต้องไปข้างหลังหน่อย ฉันตายไปเลย คนนี้รับหัวหน้าทีมไปตายทันที แสดงว่ารถอีกคันมีทีมเต็มที่กำลังเล่นอยู่ รถคันหนึ่งทีมหนึ่ง รถอีกคันทีมอีกทีม เฮ้ ฉันไม่มาจริงๆ หัวหน้าทีมในชีวิตที่เล่นเกมมาเยอะขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแฟลช แต่ไม่ว่าจะเป็น0 เมตร หรือ 50 เมตร ระยะของแฟลชจะเท่ากัน ฉันกลับก่อนนะ ทีมนี้เล่นกับเราได้ดี Operations ต้องการไล่ล่า ยังอยู่ตรงนี้ หัวหน้าทีมช่วยฉันด้วย ตอนนี้อยู่ในระยะใกล้ ตำแหน่งนี้ดีมากที่จะแสดงฝีมือ มีคนอยู่ข้างหลัง ไปเลยอัจฉริยะ มีอีกคนอยู่บนรถ มีอีกคนอยู่บนรถ กล้าพูดมากนะ ทำไมพวกคุณต้องมาหาเรื่องเรา ดูเกียร์ของคนข้างนอกแล้วน่าจะเคลียร์พื้นที่ได้แล้ว ขึ้นไปกินยอดตึกก่อน แล้วค่อยขึ้นรถบิน ณ สุดท้ายนี้มีเลือดทั้งหมด 5.1 ล้าน จำนวนผู้เสียชีวิต 1.2 ล้าน สุดท้ายทำสถิติสำหรับ MK4 โหมดอัตโนมัติไม่มีความจำเป็นต้องเล่น โหมด 3 นัดสามารถเล่นได้ มีความแข็งแกร่งพอสมควรแต่ยังต้องการการปรับปรุง ควรลดแรงถีบกลับ หรือกดค้างเพื่อยิงต่อเนื่อง แต่สำหรับปืนราคา 220 000 ความคุ้มค่าและความแข็งแกร่งเต็มที่ วิดีโอนี้จบลงแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมลาก่อน